โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ ปี 2021 เนาะวันนี้เราก็จะมาประกาศเรื่องของแนวทางใหม่ของช่องผมนะครับในปี 2021 นี้นะเพราะว่า ด้วยความที่ว่าช่องเราเนี่ยอยู่คือต้องเรียกว่าช่องเราเนี่ยตั้งแต่เราทำคลิปแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยช่องเรามีอายุครบ1ปีแล้วนะครับความจริงเมื่อ1ปีตั้งนานแหละแต่ผมขอเรียกว่า1ปีแล้วกันนะครับ1ปีกว่าแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็ ช่องเราเนี่ยปกติถ้าเป็นช่องอื่นนะครับ1ปีเนี่ยควรมีวิวัฒนาการคือบางช่องบางคนอาจจะพัน sub หรือช่องบางคนอาจจะหมื่น sub ไปแล้วแต่ช่องเรา ผ่านไปปีหนึ่งปีแล้วยัง61 sub นะครับ <laughs> ไม่ถึง100 sub เลยนี่ขนาดผ่านไป1ปีกันนะ ผมเลยคิดว่านะครับผมกะจะเป็นเข็มแนวทางใหม่เพราะว่าด้วยความที่ว่าคลิปผมเข้าใจแหละเพราะว่าคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำเนี่ยผมลองมาดูคลิปของผมละมาดูน่าเบื่อมากนะครับคืออย่างคลิป preview คลิปรีวิวที่ผมทำไปเนี่ยผมลองกลับมาดูปรากฏว่าคลิปแม่งน่าเบื่อมากนะครับคือแบบดูไปผมก็ไม่แปลกอะไรที่คนดูจะน้อยนะครับเพราะว่า คือมันคลิปมันดูน่าเบื่อสาระเยอะก็จริงแต่มันไม่เข้าถึงได้ทุกคนนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า Phantom Forces อะ meta มันก็มีแบบปืนมันก็มีแต่ของแต่งเดิมๆอะไรเงี้ยพวกคอมเพนฟอร์ดิ้ง มูโซเบกพวกอะไรมูโซเบกสตัปปี้ครับของแต่ง meta ก็มีอยู่แค่นี้ครับเพราะนั้นคือมันไม่ได้มีอะไรใหม่อ่ะคือ meta ของ Phantom Forces มันก็เดิมๆมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับมันก็เปลี่ยนนิดๆแหละแต่คือก็กว่าจะเปลี่ยนก็ใช้เวลาแหละคือนานนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าอาจจะเบนเข็มไปแนวแบบว่าสายฮามากขึ้นเพราะว่าผมสังเกตเนี่ยมาเนี่ย คลิปที่ไม่ตามกระแสที่คลิปที่ไม่ตามกระแสแล้วผมทำเองที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีที่สุดก็คือคลิป ที่ชื่อว่า Phantom Forces เล่นฮาโตริทั้งเกมนะครับคลิปนี้ พูดง่ายๆคือมันคือการคลิปที่ผมเอาดาบฮาโตริมาฟันทั้งเกมอะไรนะครับเป็นคลิปที่ผมได้เป็นคลิปที่ผมทำเองกับมือแล้วก็ไม่ตามกระแสที่ได้ยอดวิวเยอะที่สุดนะครับก็คือคลิปนี้ซึ่ง ผมเลยคิดว่าเอ๊ะหลังจากที่ผมกลับมาคิดกลับมาดูคลิปยอดวิวคลิปฮาโตริทางที่คอนเทนต์ผมบอกให้ฟังนะครับคลิปไอฮาโตริน่ะมันเป็นคลิปที่ต้องเรียกว่าเอามาคั่นคอนเทนต์รีวิวนะครับคือตอนนั้นผมทำคอนเทนต์รีวิวไม่เสร็จนะครับผมเลยคิดว่าจะทำคลิปอะไรที่แบบว่ามาคั่นช่วงรีวิวได้ผมก็เลยเอาคลิป ทำก็เลยคิดมาแบบ คิดมาจนกระทั่งได้คลิปที่มีชื่อว่าเล่นฮาโตริทั้งเกมมาคือเป็นขอสมองดูซีรีส์อะไรครับผมก็เลยทำไปปรากฏว่า ไอคอนเทนต์รองที่ผมทำกระแสตอบรับดีกว่าคอนเทนต์หลักอีกนะครับ <laughs> ผมเลยคิดว่าไหนไหนก็แบบช่องผมก็กะจะเปลี่ยนแนวทางในปีหน้าผมเลยคิดว่าช่องผมอาจจะเป็นเข็มเป็นเน้นแบบสายฮามากขึ้นนะครับสาระอาจจะมีบ้างแต่อาจจะไม่บ่อยเหมือนอาจจะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่า อย่างแรกเลยคือแบบว่าช่องเราเนี่ยมันเป็นช่องที่แบบว่า มันเป็นช่องที่แบบคือจะฮาก็ไม่ฮาจะสาระก็ไม่สาระครับพี่ก็เข้าใจอารมณ์ที่ผมพูดไหมคือ อย่างช่องคือตอนแรกที่ผมความคิดที่ผมทำเนี่ยคือผมกะทำแบบว่ารีวิวแบบว่าคือผมจะทำคลิปรีวิวยังไงให้ไม่เครียดนะครับเข้าใจอารมณ์ไหมผมก็เลยทำแบบว่าสาระไปด้วยแล้วก็มีฮาฮาไปด้วยซึ่งปรากฏว่ามันไม่สุดสักอย่างนะครับแล้วก็คลิปมันน่าเบื่อด้วยนะครับแล้วก็คลิปมันค่อนข้างยาวนะครับผมเพราะว่าคลิปรีวิวขั้นต่ำเนี่ยผมต้องอัด แบบอัดของแต่งปืนแล้วก็อัดทำ gameplay ช่วงความจริงช่วง gameplay ถ้าผมตัดได้ผมตัดออกนะแต่คือมันตัดออกไม่ได้จริงครับมันเป็นแบบรีวิวเนาะมันก็ต้องมีช่วง gameplay เป็นธรรมดาแต่คือผมตัดออกไม่ได้คือ gameplay หลายคนสงสัยว่า gameplay คืออะไรก็คือคลิปยาวๆครับคลิปที่ผมเล่นปืนนั้นยาวๆเลยครับอันนั้นแหละครับคือ gameplay นะ นะครับผมเลยคิดว่า ด้วยความที่ว่าคลิปรีวิวมันจำกัดมันคลิปมันต้องเกิน10 นาทีแล้วซึ่งคนดูช่องผมเนี่ยผมดูไปดูในหลังบ้าน YouTube มาปรากฏว่าคือช่องผมเนี่ยผมบอกคนดูนะครับขั้นต่ำนะครับคือขั้นมากสุดอะดูได้ไม่เกิน 2-3 นาทีแล้วก็ปิดคลิปและอะไรประมาณนี้ผมเลยคิดว่าด้วยความที่ว่าช่องเราเป็นช่องที่แบบด้วยความที่คนดูช่องเราเป็นคนดูที่แบบว่า ดูแป๊บเดียวปิดอะครับประมาณที่2 นาทีปิดอย่างเงี้ยผมเลยคิดว่าจะเป็นเข็มไปแนวแบบคลิปสั้นสายฮาซะมากกว่าแบบว่าคลิปไม่ถึง5 นาทีอะครับเข้าใจอารมณ์ที่ผมพูดไหมคือผมต้องการแบบว่าทำคลิปแบบว่าสั้นๆแต่มีคุณภาพอะเข้าใจอารมณ์ไหมผมไม่อยากทำคลิปยาวแต่แบบไม่มีคุณภาพเนี่ยผมก็ไม่ทำผมก็ไม่อยากทำแล้วเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับผ่านมา1 ปีแล้วเนี่ยยังไม่โตไม่อะไรสักอย่างนะครับผมเลยคิดว่า จะเอาคอนเทนต์ฮาโตรินี่แหละเป็นคอนเทนต์ต้นแบบในการทำคลิปสายฮานะผมนะฮะ ก็อันนี้คือการเปลี่ยนช่องทางในทางสรุปสั้นๆเลยนะครับก็คือว่าช่องผมนะครับการเปลี่ยนแนวทางของช่องก็คือผมกะจะเน้นไปทางแนวสายฮามากขึ้นนะครับสาระอาจจะน้อยลงหน่อยนะครับอาจจะหรือไม่ก็อาจจะตัดแนวสาระเนี่ยอาจจะตัดออกไปเลยนะครับต้องดูอีกทีนึงเนาะแต่คือ ตั้งแต่นี้ไปคอนเทนต์หลักผมจะเป็นคอนเทนต์แบบว่าฮาฮาถอดสมองเป็นหลักนะครับอาจจะคลิปสั้นกว่าเมื่อก่อนนะคลิปเมื่อก่อนนี่คือประมาณ9 นาทีถึง10 นาทีแต่ คลิปที่ผมจะลงในปี2021เป็นต้นไปเนี่ยคลิปอาจจะเวลาความยาวของคลิปเนี่ยอาจจะลดเหลือประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับอาจจะลดลงไปเพื่อให้ทุกคนได้ดูได้จนจบนะครับจะได้แบบว่าดูได้เต็มอิ่มนะครับ จะได้แบบว่าไม่จะได้ดูไม่น่าเบื่อเกินไปเนาะ โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาประกาศที่เนี่ยสำหรับการเปลี่ยนแนวทางของช่องนะครับก็ใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง myboy sonic นะส่วนใครอยากจะ donate ใครอยากจะ donate นะผมจะทิ้งเบอร์ donate ไว้ด้านล่างนะผมวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าของสำหรับปีใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ